สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตและกิจกรรมประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกม แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้กับแม่บ้าน เอาล่ะ วันนี้เรามีแพทอัปเดตและกิจกรรมอะไรกันบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลย ฟิว อาหารหลักนะคะ preset กระเป๋าโบราณก็มีการเพิ่ม preset เอ่อกระเป๋าโบราณเข้ามาก็จะเป็นฟังก์ชันที่ว่าไว้จัดเซตนั่นเอง ซึ่งถือว่าดีมากๆ เราก็ไม่ต้องไปใช้กระเป๋ามอโกก็ได้นะ แต่มันก็จะคนละแบบกันแล้วแต่เนาะ แต่อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นฟังก์ชันฟรีนั่นเอง ซึ่งถือว่าดีมากๆนะคะ อ่ะ เอาล่ะ เรามาดูฟังก์ชันตัวนี้กันนะคะ จะอยู่ในกระเป๋าวัตถุโบราณเลยเนาะ เราก็สามารถที่จะติดตั้ง ก็คือจะเป็น preset แบบนี้ ยัดเข้าไปแล้วก็สามารถกดติดตั้งได้เลย ไม่ต้องมานั่งคลิกทีละอันนะคะ แล้วก็สามารถตั้งชื่อได้ด้วยว่าอันนี้เซต Monster เอ พี ดี พี เอ่อ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือแล้วแต่เราเลย อ่ะ แล้วเดี๋ยวแม่บ้านพาไปดูหน้าต่างในเกมจริงๆ อีกทีหนึ่งละกันเนาะ จะได้แบบดูไปเลยว่ามันใช้ยังไงบ้างนะคะ โอเค อันนี้นะคะในเกมเนาะ วัตถุโบราณตรงนี้นะคะ เรากดเก็บทั้งหมดได้เลยเนาะ แล้วก็อันนี้แม่บ้านลองเซตไปแล้วอ่ะ เรามากดแก้ไข preset ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดคลิกขวา เอ้ย ขอโทษ แล้วก็เลือกก่อน อ่ะ เลือกอันนี้ อันนี้นะคะ preset วัตถุโบราณที่สอง แล้วก็เลือก อันนี้แม่บ้านจะเป็นเซตตีมอน ก็คลิกขวา คลิกขวานะคะ ก็จะเข้ามา แล้วเราก็ตั้งชื่อได้เลย แล้วก็จะตั้งชื่อว่า เอ่อ อี เอ็กซ์ พี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็ตั้งไป เสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลย อ่ะ ทีนี้พอเวลาจะเอาอันไหนเราก็กดติดตั้งได้เลยนะคะ แบบนี้มันก็จะติดตั้งให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองติดตั้งอีกอันหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เห็นไหม เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ประมาณนี้นั่นเองนะคะ อ่ะ ประมาณนี้เด้อ ไปนะคะ ก็เป็นการปรับปรุงบอสนะคะ ก็เป็นบอสแบบพวกบอส awake ต่างๆ คารันด้าที่ขับกล่อมพายุฝันร้ายแห่งคาจาอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็นูเวอร์วายโยสีเลือดคูทุมที่ปล่อยเมฆฝนออกมา ก็เอาแบบสรุปย่อเลยก็คือ nerf บอสพวกนี้นะคะ ให้มันตีง่ายขึ้น ให้มันแบบอาจจะฆ่าได้แบบไม่วุ่นวาย อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นนูเวอร์สีเลือดเนี่ยนะคะ ก็คือจะแบบเขาบอกว่าปรับให้มันไม่บินอยู่นานเกินอะไรอย่างงี้นะคะ ประมาณนั้นเนาะก็แม่บ้านจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะคะ แต่ว่าสรุปให้ฟังว่าก็คือเขา nerf บอสพวกนี้ให้เรานะคะ เพื่อให้เราตีมันได้ง่ายขึ้น แล้วก็ปรับลดค่าความเสียหายโดยที่ไม่ทำให้เอ่อโดนมันตีทีเดียวตาย แต่เขาก็ไม่ได้บอกอะนะว่าเราจะต้องมี ดี พี เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็คือลดสเกลพลังของบอสลงเพื่อให้ตีตายได้ง่ายขึ้นนะคะ ประมาณนี้นั่นเอง เนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงนะคะ ต่างๆ ก็มีแค่แบบแก้บั๊กอะไรนิดหน่อย ส่วนของดาคาเนียนะคะ ก็มีเลย เอ่อ การปรับแก้ไขใช้อัตราความเสียหายให้ถูกต้องนะคะ ก็คือ มีเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าตีอาชีพไหนๆเข้าเอ่ออัตราเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเอ่อเกมนี้นะคะ ตัวละครแต่ละอย่างเนี่ยมันจะตีเข้าเอ่ออาชีพอื่นๆเนี่ยมันตีเข้าไม่เท่ากันเนาะเพราะเราสามารถเข้าไปดูได้นะคะเขาเขาบอกว่าสามารถเข้าไปดูในวิกิได้ว่าแต่ละอาชีพสามารถตีอาชีพอื่นเข้ากี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วก็ไอเทมเนาะปรับปรุงเพิ่มเติมให้มีการแสดงการใช้งาน ก็คือเอ่อปรับปรับคำอธิบายของไอเทมอะค่ะ ให้ดียิ่งขึ้นนั่นยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งถือว่าอันนี้ดีงามมากๆเขาก็ยังคงแบบปรับให้เราอยู่เรื่อยๆเนาะแต่ก็ใกล้จะใกล้ลงตัวแล้วแหละเพราะโดยรวมแล้วก็แบบโอเคมากๆ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับปรับเปลี่ยนตำแหน่งของช่องว่าง เอ้ยบอสก็คือบอสช่องว่างแห่งความมืดนะคะ ที่มันปรากฏอยู่ในตัวในค่ายออกแล้วก็วิหารสีเลือดเนาะก็จะมีเอ่อให้ไปอยู่ที่ฟาร์มอเลฮันโดแทน ก็คือจะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกับเอ่อออกในเออเซิร์ฟเออร์เวียอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งของบอสช่องว่างความมืดที่อยู่ตรงวิหารสีเลือดให้ไปอยู่ตรงเทือกเขาทางใต้แทนนะคะ ก็อันนี้คือปรับบอสช่องว่างที่มันไปอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ก็จะมีมอสคานกับเจ้าเออตัวอะไรนะแม่บ้านก็จำไม่ได้แล้วลืม อีกตัวหนึ่งอะแต่ว่าเอาเป็นว่าปรับแล้วเนาะโอเค อ่าต่อไปนะคะ เออเขาบอกว่าปรับเปลี่ยนเรื่อง quest นะคะ ก็คือจะเป็นปรับ cutscene เนื้อหาหลักที่ไม่สามารถกดข้ามได้ให้สามารถกดข้ามได้ เมื่อท่านดำเนินการเป็นครั้งที่สองนะคะ ก็คือถ้าเราทำเป็นครั้งที่สองเนี่ย ก็คือจะเป็นการปรับให้เออข้ามได้นั่นเอง ก็คือถือว่าตัวที่สอง สาม สี่อย่างเงี้ยก็คือจะข้ามได้ไออันไหนที่ข้ามไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือข้าม cutscene นั่นแหละ อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าดีงามนะคะ ประมาณนี้ต่อไปปรับปรุงเป้าหมาย quest ตกปลานะคะ ก็คือปรับให้ง่ายขึ้น มีปรับภารกิจกิลตกปลาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ประมาณนี้แล้วก็เพิ่มค่าประสบการณ์คะแนนสมทบของ quest ในภูเขาหิมะ แล้วก็พื้นที่โอริทารานะคะอ่ะสำหรับ patch วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ มีเพียงเท่านี้จริงๆแบบโอ้ my god <laughs> เห็ดมันน่ารักมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง โอเคไป กิจกรรมเข้าใกล้เครื่องประดับระดับเบญจเข้าไปอีกเก้านะคะ สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า เนาะ อันนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมสำหรับคนที่ยังไม่ได้ประดับ V แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือจะเป็นการหาของ ก็คือเหมือนได้ระดับ เออเครื่องประดับ V หนึ่งชิ้นฟรีๆนั่นเอง ก็ไม่เชิงว่าฟรีหรอกค่ะ แต่ว่ามันก็ดีกว่าไปตีบวกเองหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าใครยังไม่เคยทำประดับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านขึ้นคลิปไว้ให้ตรงมุมขวาบนเนาะว่ามันไปหายังไงทำยังไง แล้วก็มีประดับอะไรให้เราเลือกบ้างนะคะ ถือว่าดีงามมากๆเลยนะ ถ้าใครยังไม่เคยทำไปทำซะนะ เพราะว่าได้ตระกูลละหนึ่งครั้งนั่นเอง โดยที่ช่วงนี้ก็ถือว่าจะดีงามก่อน ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ จะเพิ่ม ผงหินดำแสงจันทร์มอดไหม้เนาะจะเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่เอาไว้ทำนะคะ ซึ่งจะเพิ่มให้สองเท่าเลย ถ้าเราใครไปเลือกเอ่อ quest ตีมอนก็จะได้สี่อัน ถ้าใครเลือก quest เอ่อ life skill ก็จะเป็นสองอันเลยนะคะ โดยปกติเนี่ยมันจะให้แบบน้อยกว่านี้ครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสอันดีงามสำหรับคนที่จะไปทำก็ไปทำซะนะจะได้แบบเออจะได้เร็วขึ้น มันจะสามารถแบบทำให้เราได้ประดับ V ตัวนี้ได้เร็วขึ้นนะคะ กิจกรรมเปิดฉากกลยุทธ์กำจัดบอสช่องว่างแห่งความมืดนะคะ อันนี้นะคะเป็นกิจกรรมเอ่อตีบอสช่องว่างแห่งความมืดโดยที่หมด ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า เช่นเดียวกันเนาะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ เหมาะอย่างยิ่งกับคนที่กำลังทำของ V ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ เพราะว่าเราเขาบอกว่าถ้าเราไปตีบอสช่องว่างแห่งความมืดตอนนี้นะคะ จะได้รับกล่องใบอัญเชิญหัวหน้าปลุกพลังมา ซึ่งจะสุ่มรับไม่ว่าจะเป็นเอ่อใบอัญเชิญแม่ทัพอิมปลุกพลังหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรต้นไม้วิญญาณทื่มอะไรพวกนี้นะคะ ก็ถ้าเอาใบพวกนี้ไปตีนะคะ จะได้เอ่อพลังของบอสและก้อนผลึกเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า เอ้ยไม่ใช่ขอโทษต้องบอกว่าเมื่อกำจัดบอสช่องว่างเนี่ยก็คือจะได้เอ่อพลังของบอสและก้อนผลึกเพิ่มเป็นสามเท่าด้วยนะคะ ก็คือได้จากใบด้วยแล้วก็ไปตีบอสตัวนั้นๆอย่างเช่นสมมติบอสต้นไม้ วิญญาณทื่มอย่างเงี้ยก็จะได้ก้อนผลึกต้นไม้วิญญาณทื่มกับสะเก็ดเยอะขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือดีงามต่อผู้ที่กำลังทำอย่างที่บอกก็คือทำของ V ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ ถ้าใครไม่รู้ว่าทำของ V ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงก็ดูคลิปแม่บ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นว่าให้ตรงมุมขวาบนอีกเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว ก็ยังไงนะใครไปทำอยู่ช่วงนี้ก็แนะนำให้ไปตีบอสช่องว่างซะนะคะ แล้วก็ถ้าบอสช่องว่างเนี่ยแห่งความมืดใครไม่รู้จักก็เดี๋ยวขึ้นคลิปไว้ให้ตรงมุมขวาบนอีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่โดยรวมคร่าวๆแล้วมันเป็นบอสที่เกิดไม่เกินสัปดาห์ละสิบสองตัวนะคะ โดยที่จะสุ่มเกิดทุกสัปดาห์เนาะ แต่สูงสุดก็คือไม่เกินสิบสองตัวนะจ๊ะ ไปตีก็จะได้ของแบบสุ่มประดับตั้งแต่เออหินคอนจนถึงประดับต่างๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไปดูกันได้นะ เผื่อใครยังไม่ได้ปลดล็อกหรือเป็นผู้เล่นใหม่ก็อย่าลืมนะคะ ไปดูคลิปกันได้เด้อ การรางวัลเชื่อมต่อในเดือนพฤษภาอันสดชื่นนะคะ เอ่อกิจกรรมนี้เริ่ม สิบสอง พฤษภาคมถึง สิบแปด พฤษภาคมนะคะ โดยที่ อ่าออนไลน์ครบ หกสิบ นาทีรับไปเลยยาเสน่ห์ลึกลับ หนึ่ง อัน แล้วก็กล่องน้ำยาวิเศษระดับสูง หนึ่ง อัน แล้วก็คัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop หกสิบ นาที หนึ่ง อันนะคะ เอ่อเชื่อมต่อครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีได้ตำราฝึกฝนต่อสู้ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ตำราฝึกฝนทักษะอีก หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็คำแนะนำของความทรงจำเนาะไอใบความแนะนำของของความทรงจำจะเป็นสุ่มสะเก็ดแห่งความทรงจำนะคะ ถ้าแม่บ้านจำไม่ผิดเนาะก็จะได้ทุกวันนะคะ reset ทุกวันตอนเที่ยงคืนนะคะ ก็เอาง่ายๆออนไลน์ให้ครบวันละหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเนาะก็จะได้แบบของพวกนี้นะคะ ก็จะมี หกสิบ นาทีกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะคะ เอาครบๆก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด พฤษภาคมนะคะ ทุกคน โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเอ่อแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมเพียงเท่านี้เนาะถ้าตรงไหนแม่บ้านตกหล่นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ให้ยังไงทุกคนเป็นไงแพทวันนี้น่ารักมาก <laughs> คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ไม่กัดจ้า โอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเนาะถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่บายบาย